เธอกลับขึ้นห้องไปเถอะ ส่งฉันแค่เนี้ยแหละ
อืม งั้นกลับดีๆนะ
ถึงบ้านเราจะโทรหานะ
โอเค กลับได้แล้ว คิดว่าจะไม่เป็นอะไรแล้วเชียว แต่ทำไมลึกๆในใจมันยังรู้สึกนะ แล้วเขามาที่นี่ทำไม หรือว่ายังตามดูเราอยู่ แต่สายตาของเขาที่มองเราเมื่อกี้ เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว แล้วมันดูว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ แล้วนั่นเขาตัดผมเหรอ
เธอ เธอครับ
ฮะ
คิดอะไรอยู่ เขาเรียกเธอตั้งนานแล้ว
อ๋อ โทษที เขาไม่รู้ว่าเธอมาถึงแล้ว
เราคิดอะไรอยู่เหรอครับ ทำไมเหม่อจัง
ไม่รู้สิ เขาคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ
งั้นกลับกันครับ งั้นเขากลับก่อนนะ
เธอ
ครับ
จริงๆเธอไม่ต้องลำบากมาส่งเขาก็ได้นะ เปลืองค่ารถอะ
เขาเต็มใจที่จะทำแบบนี้ เธอไม่ต้องคิดมากนะ
เขารู้ว่าเธอเต็มใจ แต่เขาว่ามันเปลืองแล้วก็เสียเวลาเธอจริงๆนะ
อืม ถ้าเขาไม่มารับมาส่งเธอ เธอโอเคแน่นะ
โอเคแน่ๆค่ะ
งั้นก็ได้ครับ งั้นไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ
ค่ะ อ้าวแม่ ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยัง รอเงินจากแกอยู่อะ
อ๋อนี่ เล่นให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแม่ ลินไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะ
เออน่า แล้วเมื่อกี้ใครมาส่งงั้นเหรอ ใช่เจมี่แฟนแกที่รวยๆหรือเปล่า แม่มองไม่ชัดเลย
ไม่ใช่หรอกแม่ เจมี่หนูเลิกไปแล้ว
เอ้า ทำไมเลิกล่ะ แกไปเลิกทำไม
ไม่รู้สิแม่ หนูไม่อยากคุยเรื่องนี้อ่ะ ขอไปนอนก่อนนะ
เออเออ แกไปนอนเถอะ
ค่ะ
ถึงบ้านแล้วนะ ทำอะไรอยู่
นั่งดูคลิปตลกอยู่ค่ะ
จะนอนตอนไหนครับ
เดี๋ยวจะนอนแล้ว รอนายถึงบ้าน
โอเค เดี๋ยวเราอาบน้ำนอนแล้วเหมือนกัน
งั้นฝันดีนะ
ฝันดีครับ หวัดดี
หวัดดีจ้ะ ไอ้การทักทายเมื่อกี้มันอะไรกันยะ อะไรของแกเล่า ก็ทักทายธรรมดานั่นแหละ มีพิรุธสุดๆ บ้าไม่มี เสียงเอะอะอะไรกันแต่เช้านะ แกเห็นยัง อะไรหรอ อ่ะ นี่ นี่เจมี่จริงๆเหรอ ก็ใช่น่ะสิ แกเห็นเป็นใครล่ะ ก็ฉันตกใจไม่คิดว่าเขาจะตัดผมสั้นน่ะ แกไม่เคยได้ยินเหรอ ตัดผมเพราะอกหักอะ เออเออ ฉันเคยได้ยิน เจมี่รักผมของเขาจะตาย ไม่คิดว่าจะตัดง่ายๆ เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แก แต่พอตัดแล้วก็หล่อไปอีกแบบนะ แกว่าปะ จะตัดหรือไม่ตัดเจมี่ก็หล่อสุดในใจฉันอยู่แล้ว แล้วแกจะเอายังไงต่อ ตอนนี้เจมี่ก็โสดแล้วนี่ ฉันว่าฉันจะลองเข้าหาเขาดู เอาสิ พวกฉันสนับสนุนเอง ขอบใจพวกแกมากนะ
ไง ตื่นแล้วเหรอ
หือ อ้าว นายมาได้ไงเนี่ย
คิดถึงก็เลยมาหา
ฮะ นี่ตกลงใครจีบใครกันแน่เนี่ย
ไม่รู้สิ แต่ฉันสนใจเธอ งั้นฉันจีบเธอแล้วกัน
เป็นงั้นไป <laughs> แล้วนี่ฉันนอนน้ำลายไหลหรือเปล่าเนี่ย
ถึงน้ำลายไหลก็น่ารักอยู่ดี
บ้า นายก็พูดไปนั่น
แล้วเธอล่ะ
หือ ฉันทำไมเหรอ
ก็เมื่อกี้ฉันบอกว่าฉันคิดถึงเธอ ไม่เห็นเธอตอบอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อคืออะไรครับ
ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน
เธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่
เออ คือเขามาหาหนังสืออ่านอะ ใกล้จะสอบแล้ว
แล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในอะครับ
เขาเปลี่ยนใจแล้วอะ ไม่อยากอ่านละ
เธอมีอะไรหรือเปล่า บอกเขาได้นะ
เขาจะมีอะไรล่ะ เขาก็บอกไปแล้วนี่ว่าเขามาหาหนังสืออ่าน
แต่ท่าทางของเธอมันไม่ใช่อะ เธอมาแอบดูแฟนเก่าเหรอ
เธอ เป็นไรเนี่ย จะหาเรื่องเขาทำไม
ช่างเหอะ เธอคิดได้แล้วเราค่อยมาคุยกัน